มาครับผมท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel HelloRiki นะครับผม โอเคฮะวันนี้เรามาอยู่ในเกม Arma 3 เช่นเคยนะฮะ ก็จะมาสอนครับผมคนที่อยากเล่นหน่วยโจมตีรถถังเป็นนั่นเองนะ ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนโลเป็น นะฮะตำแหน่งของพล AT นะครับมีทั้งหมด2ตำแหน่งนะมีหน่วยโจมตี อันนี้ทางอากาศนะครับหรือว่าหน่วยรถถังได้เหมือนกันนะสองสาย ผมจะมาสอนในโหมดของ Rifleman Hat ละกันนะครับผมวันนี้ โอเคเลือกโลนี้มาเลยโป๊ะ เรียบร้อยนะฮะอาวุธคู่ใจของเขานั่นก็คือ บ้องข้าวหลามใหญ่ๆนี้นั่นเองนะครับผม โอเควันนี้จะมาสอนในเรื่องของการใช้บ้อง ส่วนนี้นะฮะ ในกระเป๋าผมก็จะบรรจุไปด้วยลูกกระสุน ที่เป็น AT Missile นะครับผมเราจะต้องนำกระสุน พวกนี้ไปเยอะๆให้ได้มากที่สุด วันนี้ผมจะมาสอนในเรื่องของ AT ล้วนๆเลยละกัน เอาไป 4 น่าจะได้แค่ 4 นะ โอเคฮะมาแล้วนะครับผมก็ หลังจากที่เราได้ปืนมาเรียบร้อยนะฮะ AT นะครับ รู้สึกว่ามีในปืน1นะครับแล้วก็ ในกระเป๋ามีแค่3ไม่เป็นไรฮะ แล้วก็เป้าหมายข้างหน้าเราเจอแล้วนะครับผม วิธีการหาเป้าหมายไม่ยากเลยนะกดคลิกขวา1ทีนะครับมันจะเข้ากล้องลักษณะแบบนี้ หลังจากนั้นถ้าเกิดว่าเราไม่เห็นรถถังเนี่ยกด N นะ ให้มันเปิด thermal นะครับผม นี่ฮะถ้ามันเป็นสีขาวเด่นๆกด N นะฮะในการปรับ ไปเรื่อยๆนะฮะ อันนี้คือจำนวนรถถังที่เห็นอยู่ตรงหน้านะครับ เราก็สามารถยิงออกไปได้เลย นะฮะหรือว่า มองงี้มันจะตั้งคือเราหันปืนไปด้านไหนกระสุน missile เนี่ยมันก็จะพุ่งไปทางนั้นนั่นเองนะ เดี๋ยวผมจะยิง รถถังคันนี้ก่อนนะครับคันหน้า มาลองดูนะฮะผมจะยิงขึ้นฟ้าแล้วก็ชี้ลงมาที่รถถังนะ เห็นไหมฮะ อันนี้คือ รถถัง ยังไม่โดนนะฮะเพราะว่ารถถังอาจจะมีการป้องกันกระสุน missile นั่นเองนะครับผมอาจจะต้องยิงหลายๆนัดหน่อยนะสำหรับรถถัง1คัน หรือเราจะเล็งตรงๆอย่างนี้เลยก็ได้นะ เดี๋ยว missile ก็จะชี้ไปหารถถังเอง อ้าวสายไฟระเบิดสงสัยน่าจะโดนสายไฟก่อน ลูกหนึ่งนะจัดไป อ้าวยังไม่ระเบิดอีก ยิงจนระเบิดนะ เพราะว่าน่าจะมีคนขับอยู่แล้วก็ ป้องกัน นี่ไงยังไม่ระเบิดอีกแล้วนะ เรามาลองดูนะผมยิงไปแล้วทั้งหมด4นะครับ เนี่ยมาครับผม พร้อมแล้วไป ชี้ตรงรถถังนะ ยังไม่ระเบิดนะครับผม ต่อต้าน missile มันจะมีกี่ลูกเชียว ไปฮะ อ้าวเลย ลูกนี้เลยนะไม่โดน ซูมหน่อยแล้วกันนะกันพลาด ยังไม่โดนนะ ไปครับยิงไป โอ้โหถึกเหลือเกิน ทีร้อย ใส่อีก หมดไป8แล้วนะ ทีร้อยนี่ได้ชื่อว่ารถถังที่ อึดที่สุดนะครับถึกที่สุด มาแล้วเป้าหมายเริ่มขยับแล้ว เหมือนรถน่าจะโดนอีกประมาณ1ครั้ง ถึงจะระเบิดหรือเปล่า โอเคฮะระเบิดแล้ว แต่ทำไม มีเจ็ตศัตรูมาที่ผมวะเนี่ย มาต่อนะฮะดูอีกครั้งหนึ่งนะครับผม สำหรับคนที่เล่น AT นะเราสามารถเอา scope แล้วก็ mark ระยะปืนให้เพื่อนได้ด้วยนะอันนี้คือเป็นการล็อกเป้า การล็อกเป้าแบบนี้คือการกด T 1ครั้งนะฮะ พร้อมแล้วถ้าพอมันเสียงมันดังอย่างนี้กดยิงไปแล้ว กระสุนมันจะไปลงที่ยานพาหนะ เฉพาะรถที่สตาร์ทอยู่เท่านั้นนะครับ reload ฮะ โอเคตรงนี้ระเบิดแล้วนะฮะกด T ปิด ไปดูคันนู้นฮะคันนี้รถไม่ได้สตาร์ทนะฮะ กด T ยังไงก็ไม่ล็อกเป้านะครับผม ไม่เหมือนกับคันนี้คันนี้คือมีการสตาร์ทเครื่องเอาไว้นั่นเองนะฮะ โอเคเจ้ารถถังคันนี้ไม่ได้สตาร์ทนะฮะ เราก็ต้องยิงและชี้ ให้กระสุน missile ไปยังเป้าหมายตรงนั้นนะ โอเคโดนไปแล้วนะ1ครั้ง ยิงไปจนระเบิดนะ โอเคฮะเป้าหมายถูกทำลายชัดเจนแน่นอนควันขึ้น นะฮะแล้วก็ยังเหลืออีกหนึ่งคัน คันนี้ล็อกเป้าได้ไหมกดทีหนึ่งครั้งฮะ คันนี้ล็อกเป้าไม่ได้นะเพราะว่าคนขับเป็นไปได้คือ1คนขับดับเครื่องนั่นเองนะ แต่ถ้าเขาสตาร์ทเครื่องเมื่อไหร่นะเราจะจับ สัญญาณและล็อกเป้าได้นั่นเอง โอเค อีกหนึ่งลูก โอ้โหถึกจริงๆฮะกระสุนหมดเติมกระสุนก่อน สำหรับ AT ผมแนะนำให้1คนติดไปนะฮะครั้งหนึ่ง ในปืน1นัดแล้วก็ในตัวประมาณ 2-3 นะฮะในกระเป๋า 2-3 นะครับ เพราะว่ารถถัง1คันใช้ประมาณราวๆ 3-4 เลยนะ แต่ถ้าที100เนี่ยต้องลุมนะฮะ เพราะบางทีมันจะต่อต้าน missile อย่างมากก็ประมาณ5ไอ้อย่างน้อยนะอย่างน้อย5อย่างมาก8 8-9 เลยนะ เฮ้ยไม่ระเบิดสักที โอเคระเบิดแล้ว แน่นอน เนี่ยสำหรับพล AT นะหรือหน่วยต่อต้าน ยานเกราะนะครับผม ต่อไปนะผมจะมาสาธิตการยิงบนเครื่องบินบ้างนะยิงเครื่องบินบ้าง ขอโหลดกระสุนก่อน กระสุน โอเคฮะ reload มาครับผมไปดูกันเดี๋ยวหาเครื่องบินแถวๆนี้แป๊บนึงนะเอา AT มาแล้วนะ ตอนนี้เครื่องบินศัตรูบินมาแล้วนะครับ เป้าหมายของเราคือยิงเครื่องบินลำนี้นะเฮลิคอปเตอร์ chopper ของศัตรูลำนี้นะ ให้ร่วง แล้วครับผม ต้องรอให้นิ่งจริงๆนะ สำหรับใครที่จะเอา AT ยิง chopper นะครับ ลดระดับลงนะฮะ ยังไม่นิ่งนะครับยิงไปน่าจะขยับ มานะครับรอสักพักหนึ่งนะ ดูว่าเป้าหมายจะนิ่งไหม ใกล้นิ่งแล้วนะ โอเคฮะเหมือนเป้าหมายนิ่งแล้ว ถ้านิ่งอย่างเงี้ยรีบยิงไปนะครับผม แล้วก็ชี้ไปที่เป้าหมาย อย่างนี้ฮะแน่นอนระเบิดแล้วครับผม เรียบร้อยอันนี้สำหรับเอา ปืนที่ไว้ยิงรถถังนะครับหรือหน่วย AT นะ ยิงได้ทั้งรถถังแล้วก็ยิงเครื่องบินนะครับ ไปฮะ ต่อไปจะเป็น พล AA นะฮะเอาไว้ยิงต่อต้านอากาศยานโดยเฉพาะก็คือ จะยิงรถถังไม่ได้เอ้า ข้างล่าง มีศัตรูด้วย นั่น วิ่งกันอยู่ 3-4 คน โอเคฮะงั้นเราไปต่อในเรื่องของ พลยิงอากาศนะฮะหรือพวกหน่วยต่อต้านพวกเครื่องบินโดยเฉพาะหรือว่าเครื่องบินเจ็ตนั่นเองนะฮะ ไปกันเลยครับ มากันต่อนะเดี๋ยวเราจะลองยิงเจ้าเครื่องบินลำนี้นะฮะ เนี่ยให้มันสัญญาณดังงี้แค่ชี้นะ พอมีเสียงติ๊ดๆอย่างนี้นะ ตัวนี้มี flare reload เลยฮะลูกนี้ไม่น่าโดนแน่นอน เล็งต่อครับยิงจนกระทั่งโดน flare อีกแล้ว เนี่ยพล AA นะฮะหน่วยต่อต้านอากาศยาน โอ้โหบินหายวับไปเลย แค่เราโหลดกระสุนเก็บไว้ก่อนนะ โอ้โหบินสูงจริงๆ จะบินทะลุแสงแดดเลยเหรอ โอ้โห ไร้กาด หายไปกับแสงอาทิตย์ โอเคฮะขึ้นสูงมากตอนนี้จับสัญญาณได้แล้วนะ ยิงเลย flare อีกแล้ว โอ้โห ไม่โดนนะ หายไปเลยฮะตอนนี้ เราสามารถยิงเครื่องบินเจ็ตได้เช่นเดียวกันนะ เหมือนจะเห็นแสง กลับมาแล้ว ยิงไปเรื่อยๆยังไงก็โดน ต้องโดนนะวันนี้ ไม่โดนไม่ได้เลยนะ โอเค ควันเริ่มขึ้นแล้วนะ ส่วนมีโดนบ้างเล็กน้อย เหมือนเขารู้ตำแหน่งแล้วว่าจะหลบทิศทางยังไง จ้ะ วนแล้ววนแล้ว คอเริ่มเมื่อยคอแล้ว <laughs> เงียนเงียนมากจนเริ่มเมื่อยคอแล้วให้ตายสิ จะลงจอดหรือไม่ฮะรอดูนะฮะ เหมือนหลบการล็อกเป้าได้อะ อยู่สูงๆเลยไม่กล้าลงมาเลยนะ ควันขึ้นก็แล้ว โอ้โห แทบจะหายไปจากเรดาร์กันเลยทีเดียว มีโหลดไว้ก่อน อันนี้สำหรับพล AA นะ หรือหน่วยยิง เครื่องบินนั่นเองนะ มันจะล็อกเป้าให้โดยอัตโนมัตินะครับผม แล้วก็ หน่วยเนี้ยไม่สามารถยิงภาคพื้นเหมือนที่ ยิงรถถังได้นะ ผมจะสมมติเหตุการณ์ให้ดูนะ ผมจะยิงไปตรงจุดพื้นด้านหน้านะฮะ นะครับ ไปนะฮะ ยิง แล้วก็ชี้ไปที่พื้นนะ อย่างที่เราทำกับ AT เงียบกริบเลยเห็นไหมฮะ ไม่สามารถทำได้นั่นเองนะครับผมสำหรับ พล AT นะฮะ แหมแปลกเลยนะฮะ อย่าเผลอเอา AA นะ ไปยิงรถถังเขาให้นะ ถึงหน้าตาบ้องมันจะยาวกว่า แต่มันยิงไม่ได้นะ เนี่ย มันจะหายไปเลยฮะ กดต่ำ ถ้ายิงก็คือยิงยอดหญ้าตรงข้างหน้านี้นะ นี่ อาจจะได้นะ กดต่ำ ต้องยิงกดต่ำหัวอย่างนี้ อาจจะยิงได้ แต่ก็ยิงยากอยู่ดีนะ เพราะว่ามันเหมาะกับการยิง เครื่องบินเจ็ตหรือว่า เฮลิคอปเตอร์นะครับผม โอเคฮะ วันนี้ก็จะมาสอนแค่นี้นะฮะไงก็ มาติดตามนะ คนยิงต่อไปนะว่าเราจะ เล่นเป็นสอนคุณอะไรบ้างนะ ก็น่าจะเหลือ sniper mortar เล่นโดรน แล้วก็ขี่เจ็ตนั่นเองนะครับผมสำหรับวันนี้ไปละทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้ด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ